สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ ก็มาพบกับครูยี่ในรายวิชาสุขศึกษาอีกเช่นเคยนะคะ เทอมนี้ก็เป็นเทอมที่สองนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้ในเรื่องของสภาวะทางอารมณ์ที่ส่งผลต่อสุขภาพนะคะ สภาวะทางอารมณ์ที่ส่งผลต่อสุขภาพของเรานะคะ เราก็จะเรียนในเรื่องของลักษณะอารมณ์นะคะ สภาวะทางอารมณ์ที่มีผลต่อสุขภาพทางบวกนะคะ แล้วก็สุขภาพทางลบนะคะ แล้วก็การจัดการกับอารมณ์ในเบื้องต้นนะคะ เราจะมีวิธีปฏิบัติยังไงนะคะ ก็คือสี่หัวข้อหลักๆนี้ที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ สภาวะทางอารมณ์ที่ส่งผลต่อสุขภาพของเรานะคะลักษณะของอารมณ์นะคะ อารมณ์หมายถึงความรู้สึกภายในจิตใจที่มีต่อสิ่งต่างๆรอบตัวเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ยิ้มแย้ม อารมณ์ดี อารมณ์เศร้าร้องไห้นะคะ ซึ่งสามารถแสดงออกมาได้หลายรูปแบบนะคะ ขึ้นอยู่กับสิ่งที่มากระทบต่อจิตใจของเรานั่นเองนะคะนักเรียนเห็นในภาพนี้ไหมคะ ก็จะมีตั้งแต่ยิ้มหัวเราะเศร้าเนาะคุ้นคิดร้องไห้นะคะซึ่งอารมณ์นะคะก็จะแบ่งได้เป็นสองลักษณะเลยนะคะอ่าก็คืออารมณ์ทางบวกนะคะ อย่างเช่นดีใจชอบใจรักชื่นชม สุขสบายสนุกสนาน ลักษณะอารมณ์ทางบวกนะคะ จะส่งผลดีต่อสุขภาพนะคะ ส่วนอารมณ์ทางลบนะคะ อย่างเช่นพวกโกรธ อิจฉาริษยา เสียใจ เศร้าใจ กลัว เกลียด วิตกกังวล เครียดนะคะ ลักษณะอารมณ์ทางลบก็จะส่งผลเสียต่อสุขภาพของเราด้วยนะคะ อารมณ์แต่ละลักษณะก็จะมีรายละเอียดดังต่อไปนี้เลยนะคะอ่าหนึ่งเลย อารมณ์พึงพอใจหรือเบิกบานใจนะคะ เป็นลักษณะอารมณ์ที่ดีเกิดขึ้นเมื่อสามารถทำในสิ่งที่ต้องการได้นะคะ ประสบความสำเร็จในเรื่องที่คาดหวังหรือได้รับสิ่งที่ดี อย่างเช่นได้รับรางวัล ได้รับคำชมเชยจากคุณครูจากเพื่อนนะคะ เมื่อมีอารมณ์พึงพอใจหรือเบิกบานใจนะคะ ก็จะทำให้มีความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น รู้สึกมีความสุข ไม่เกิดความเครียด แล้วก็มีกำลังใจในการเรียน แล้วก็ปฏิบัติกิจกรรมต่างๆนั่นเองนะคะอ่าอันนี้นะคะ เมื่อเราได้รับของขวัญเราก็จะรู้สึกตื่นเต้นดีใจใช่ไหมคะ มีใครบ้างที่รู้สึกว่าได้ของขวัญแล้วเสียใจอ่ะ ไม่อยากได้หรอกของขวัญเนี่ย มีไหม ส่วนมากก็ไม่มีเนาะ ทุกคนส่วนมากก็จะดีใจใช่ไหมที่คุณพ่อคุณแม่ให้ของขวัญ เราอาจจะจินตนาการไปว่า เอ๊ะ ข้างในเป็นของเล่นข้างในเป็นของที่เราอยากได้หรือเปล่าใช่ไหมคะต่อไปนะคะก็คือความอยากรู้อยากเห็นนะคะ วัยเรียนเนี่ยเป็นวัยที่มีความอยากรู้อยากเห็นในเรื่องต่างๆ แล้วก็จะทดลองทำเพื่อแสวงหาเหตุผลของเรื่องนั้นๆนะคะ เพื่อให้เกิดการเรียนรู้มากขึ้นนะคะ ความอยากรู้อยากเห็นเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะ แล้วก็ควรที่จะใช้ให้ถูกต้องถูกเวลาแล้วก็เหมาะสมนะคะ เช่นการศึกษาค้นคว้าเรื่องที่ต้องการรู้ด้วยตนเองนะคะ จากห้องสมุดหรือคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองหรือคุณครูนะคะ ที่สามารถจะให้คำตอบในเรื่องนั้นได้อย่างถูกต้องนะคะอ่าการหาความรู้เพิ่มเติมในห้องสมุดนะคะ เป็นการหาความรู้ที่เหมาะสมนั่นเอง ต่อไปนะคะ อารมณ์อิจฉาริษยานะคะ เด็กอายุ เก้าถึงสิบสอง ปีมักจะมีอารมณ์ดังกล่าวนี้กับบุคคลภายนอกบ้าง เช่น เพื่อนวัยเดียวกัน โดยจะเกิดขึ้นเมื่อมีการเปรียบเทียบตนเองกับผู้อื่นที่ดีกว่าการเห็นคนอื่นได้ในสิ่งที่ดีกว่าตน หรือรู้สึกว่าคนอื่นมีสิ่งที่ดีกว่าหรือเหนือกว่าตนนะคะ เช่น ได้คะแนนสอบที่ดีกว่า หรือเพื่อนได้รับความสนใจจากคุณครูมากกว่า อย่าว่าแต่ในช่วงอายุ เก้าถึงสิบสอง ปีเลย ครูว่าอายุมากกว่านั้นก็มักจะมีอารมณ์แบบนี้อยู่นะ อ่า หลายๆคนเลยแหละการแสดงอารมณ์อิจฉาริษยานะคะ เป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสมนะคะ เราควรจะชื่นชมหรือว่าแสดงความยินดีเมื่อเห็นเพื่อนหรือผู้อื่นประสบความสำเร็จนะคะ การแสดงความยินดีกับเพื่อนอย่างจริงใจนะคะ ก็จะทำให้เรารู้สึกมีความสุขนะคะ ถ้าเราไปอิจฉาริษยานะคะ เราก็จะมีแต่ความทุกข์นะคะ วิกลจริตชอบคิดไปเองนะคะ ทำให้ร่างกายเราเนี่ยเสียสุขภาพได้นะคะ ต่อไปนะคะ อารมณ์โกรธนะคะ อาจจะเกิดจากการไม่ได้รับสิ่งของที่ต้องการนะคะ อย่างเช่น เราอยากซื้อขนมหรือว่าเราอยากได้เสื้อผ้าสวยๆ อยากได้ของเล่น แต่ว่าคุณพ่อคุณแม่ไม่ซื้อให้นะคะ เราก็จะเกิดอารมณ์โกรธหรือไม่สามารถทำสิ่งที่ต้องการหรือสิ่งที่คาดหวังได้นะคะ เช่นการได้คะแนนสูงๆนะคะ เมื่อเมื่อไม่ได้นะคะ ก็จะโกรธตนเอง บางคนโกรธคนอื่น เพราะไม่ตามทำตามสิ่งที่ตนต้องการนะคะ เช่นชวนให้เพื่อนเล่นด้วยแล้วเพื่อนไม่เล่นด้วย ก็โกรธเพื่อนนี้นะคะ การแสดงออกถึงอารมณ์โกรธนะคะ อาจจะแสดงออกโดยการต่อต้าน คือเงียบหรือไม่พูดด้วย พูดจาไม่สุภาพ ก้าวร้าวกับคนหรือสิ่งที่ทำให้โกรธนะคะ อย่างเช่นขว้างปาหรือทำลายสิ่งของนะคะ ซึ่งเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสม แล้วก็ไม่ควรปฏิบัติอย่างยิ่งนะคะ ต่อไปนะคะก็คือสภาวะทางอารมณ์ที่มีต่อสุขภาพทางบวกนะคะ การมีอารมณ์ที่ดีเช่นดีใจสนุกสนานเบิกบาน จะมีผลดีต่อสุขภาพร่างกายแล้วก็จิตใจนะคะ คือทำให้จิตใจเนี่ยร่าเริงแจ่มใส สดชื่นยิ้มแย้ม สุขภาพร่างกายที่แข็งแรงไม่เจ็บป่วยง่าย ไม่เบื่ออาหารหรือปวดศีรษะ รับประทานอาหารได้ตามปกตินั่นเองนะคะ อ่าอย่างในภาพนี้ใช่ไหมคะ ทุกคนหัวเราะแสดงว่าทุกคนมีอารมณ์ร่าเริงแจ่มใสนะคะ ก็คือพอเราหัวเราะแสดงว่าเรามีความสุขใช่ไหมคะอ่าอย่างในภาพนี้เขาอาจจะพูดถึงอะไรสักอย่างใช่ไหมคะ แล้วทุกคนก็หัวเราะหมดเลยเนาะ ต่อไปเรามาดูสภาวะทางอารมณ์ที่มีผลต่อสุขภาพทางลบกันบ้างนะคะ สภาวะของอารมณ์ที่มีความสัมพันธ์กับสุขภาพของแต่ละบุคคลนะคะ การมีความ การมีอารมณ์วิตกกังวลเครียดหรือว่าเศร้าใจนะคะ อาจจะทำให้เกิดการปวดศีรษะปวดท้อง เบื่ออาหารอ่อนเพลียนะคะ จิตใจเศร้าหมอง และหากมีอารมณ์โกรธหงุดหงิดนะคะ เป็นประจำก็จะทำให้เกิดอาการหายใจเร็วนะคะ ตัวสั่นซึ่งส่งผลเสียต่อสุขภาพกายแล้วก็สุขภาพจิตของเรานั่นเองเนาะ อ่า นี่นะคะ การมีอารมณ์เศร้าเสียใจนะคะ จะทำให้จิตใจเนี่ยไม่แจ่มใส ทำให้เราร้องไห้นะคะ ต่อไปเรามารู้จักการจัดการกับอารมณ์ในเบื้องต้นกันนะคะ หนึ่งเลยเมื่อมีปัญหานะคะ เราก็ควรเล่าให้ใครสักคนฟังนะคะ อย่างเช่นคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองที่อยู่ใกล้ชิดเรา คุณครูหรือว่าเพื่อนที่ไว้ใจได้นะคะ เพื่อที่จะได้ช่วยกันแก้ปัญหาต่างๆที่นักเรียนได้พบเจอนั่นเองนะคะ อย่าเก็บไว้คนเดียว เพราะว่าการเก็บไว้คนเดียวนะคะ ก็จะเกิด อาการเครียดสะสมนะคะ ไม่ดีต่อสุขภาพจิตแล้วก็สุขภาพกายของเราด้วยนะคะ สองนะคะ ก็รู้จักใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะคะ อย่างเช่นปลูกต้นไม้อ่านหนังสือทำกิจกรรมที่ตนเองชื่นชอบนะคะ ถ้าเราปลูกต้นไม้อ่านหนังสือนะคะ หรือทำกิจกรรมต่างๆนะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยไม่คิดฟุ้งซ่านนะคะ ให้จดจ่ออยู่กับสิ่งนั้นนะคะ สามนะคะ ฝึกนั่งสมาธิเพื่อควบคุมอารมณ์ แล้วก็ทำจิตใจให้สงบนั่นเองนะคะ สี่นะคะ ไม่ใช้กำลังหรือความรุนแรงในการแก้ไขปัญหานะคะ อย่างเราโกรธเพื่อนเราจะไปทุบตีเพื่อนไม่ได้นะคะ เราต้องใช้เหตุผลตั้งสติไว้แล้วเราจะแก้ปัญหาได้นะคะ ห้านะคะ ผ่อนคลายอารมณ์ด้วยการออกกำลังกายเล่นกีฬาร้องเพลงวาดภาพ หรือดูโทรทัศน์รายการที่เราชอบนะคะ อันนี้ก็จะช่วยในเรื่องของความเครียดได้นะคะ หกนะคะ ฝึกรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นและรู้จักการมองโลกในแง่ดีนะคะ ถ้าเรารับฟังความคิดเห็นของคนอื่นนะคะ แล้วก็รู้จักการมองโลกในแง่ดีเนี่ย ก็จะช่วย ทำให้เราเนี่ยเข้าใจในสิ่งต่างๆมากขึ้นนะคะ เห็นอกเห็นใจผู้อื่นนั่นเองนะคะ อ่า อ่า อย่างในภาพนี้นะคะ ตัวอย่างนะคะ ในการ มีปัญหาเราก็จะเล่าให้คุณพ่อคุณแม่หรือคนในครอบครัวฟังก็ได้ หรือจะเป็นเพื่อนก็ได้นะคะ หรือจะไปเล่นดนตรีเพื่อผ่อนคลายอารมณ์ก็ได้ค่ะ อ่า นะคะ วันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อไปนะคะ อี พี ต่อไปครูจะพานักเรียนไปเรียนเรื่องของอะไรนั้น เดี๋ยวติดตามในสัปดาห์หน้านะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันสัปดาห์หน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ด้วยสภาพเศรษฐกิจและสังคมปัญหาที่เกิดขึ้นอาจส่งผลให้หลายคนเกิดความเครียด หดหู่ รวมถึงเกิดปัญหาสุขภาพจิตต่างๆตามมา วันนี้คุณหมอธนะมีวิธีการจัดการความเครียดดีๆมาแนะนำเพื่อจะช่วยให้คุณและคนรอบข้างคลายความกังวลท่ามกลางสถานการณ์ที่ตึงเครียดในปัจจุบันได้ครับ เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น สิ่งแรกที่ควรทำคือตั้งสติทำความเข้าใจกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ว่าเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้ อยู่กับปัจจุบัน รู้ทัน มีสติ เข้าใจตัวเอง กล้าเผชิญหน้ากับปัญหา และดูว่าเราสามารถทำอะไรได้บ้าง ที่จะทำให้สิ่งต่างๆดีขึ้น นั่นคือวิธีรับมือที่ดีที่สุด ค้นพบตัวตนในมุมมองใหม่ การได้อยู่กับตัวเองมากขึ้น อาจทำให้เราพบเห็นตัวเองในมุมมองใหม่ๆ ที่ไม่เคยรู้มาก่อน เช่น จากที่ทำอาหารไม่เป็น ก็พบว่าตัวเองสามารถทำอาหารได้อร่อย และยังช่วยกระชับความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวได้เป็นอย่างดี หรือคนที่เคยลดน้ำหนักไม่ได้ ก็ใช้ช่วงนี้ฟิตหุ่นออกกำลังกาย เปลี่ยนตัวเองให้เป็นคนใหม่ได้ ติดตามข่าวสารแต่พอดี การเสพข่าวสารติดตามข้อมูลการแพร่ระบาดของโรค ยังเป็นเรื่องจำเป็น แต่การรับรู้ข้อมูลที่มากเกินไป อาจทำให้เกิดความกังวลได้ ดังนั้นควรติดตามข่าวสารแต่พอดี เพื่อป้องกันการเสพสื่อมากเกินจนรู้สึกกังวล และเลือกเสพเฉพาะข่าวสารที่เชื่อถือได้ เช่น หน่วยงานรัฐบาล และองค์กรด้านสาธารณสุข ไม่ส่งข่าวที่ได้รับมาจากแชทที่ส่งต่อๆกันมา เนื่องจากมีโอกาสเป็น fake news สูง ส่งต่อพลังใจที่สร้างสรรค์ แม้จะต้องเว้นระยะห่างทางสังคม หรือปรับพฤติกรรมการใช้ชีวิตเป็นแบบ New Normal แต่เราก็ยังสามารถดูแลใส่ใจคนรอบข้างได้ ด้วยการพูดคุยกับเพื่อนๆ ผ่านช่องทางแชทหรือวิดีโอคอล โดยแนะนำให้พยายามเลี่ยงการพูดถึงเรื่องเครียด ไถ่ถามสารทุกข์สุขดิบของคนรอบข้าง แม้จะดูเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่สิ่งเหล่านี้จะช่วยคลายความรู้สึกโดดเดี่ยว และบรรเทาจากความเครียดของตัวเราเองและคนรอบข้างได้ ปรึกษาจิตแพทย์ การรับมือกับความเครียดที่เกิดขึ้นของแต่ละคนไม่เท่ากัน คนทั่วไปอาจใช้เวลาในการปรับตัวไม่นาน แต่คนที่มีปัญหารุมเร้าได้รับผลกระทบเยอะ จนจัดการกับความเครียดได้ไม่ดีพอ หรือผู้ที่มีอาการทางจิตเวชอาจจำเป็นต้องเข้ารับการปรึกษากับจิตแพทย์ เพื่อหาวิธีรับมือกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ซึ่งในปัจจุบันการปรึกษาจิตแพทย์ไม่ใช่เรื่องไกลตัว เพราะนอกจากจะช่วยรักษาสุขภาพจิตได้อย่างถูกวิธีแล้ว ยังทำให้เรารับมือกับปัญหาอื่นๆได้ดีขึ้นด้วย ความเครียดเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ แต่หากเราเรียนรู้ รับมือ และปรับตัว ก็จะช่วยให้เราสามารถก้าวผ่านวิกฤตนี้ไปได้นะครับ
เครียดจากการเรียนออนไลน์ทำอย่างไร วิธีการจัดการความเครียดจากการเรียนออนไลน์ การพักจากสิ่งกระตุ้นที่ทำให้เกิดความเครียด Take a break from the stressor อาจเป็นเรื่องยากที่จะพาตัวเองออกจากสิ่งที่ทำให้เครียด โดยเฉพาะการทำกิจกรรมอย่างเดิมต่อเนื่องยาวนาน เช่น การเรียนออนไลน์ ซึ่งทำให้เกิดความเครียดได้ สิ่งที่แนะนำคือการหยุดพักสั้นๆ เช่น การเปลี่ยนอิริยาบถ พักสายตาเป็นช่วงๆ จะช่วยลดความเครียดลงได้ การจัดการเวลาให้ดีและเป็นระบบ Manage your time and get organized การจัดการกิจวัตรประจำวันที่นอกเหนือจากการเรียนออนไลน์ เช่น พักผ่อน ทำงานอดิเรก ออกกำลังกาย หรือทำ list สิ่งที่ต้องทำในแต่ละวัน To do list ก็จะช่วยให้ผ่อนคลายและลดความเครียดลงได้ พักผ่อนให้เพียงพอและทานอาหารที่มีประโยชน์ Sleep well and eat well การเรียนออนไลน์ สิ่งที่สำคัญคือการนอนพักผ่อนให้เพียงพอ โดยแนะนำให้จัดระบบการเข้านอนและตื่นนอนให้เป็นเวลา เพราะหากนอนไม่พอจะทำให้ร่างกายอ่อนล้า สมาธิไม่ดี ตามเนื้อหาที่เรียนไม่ได้ก็พาลให้เครียด และทำให้ความอดทนต่อสภาวะเครียด Stress tolerance ต่ำลงอีกด้วย อีกทั้งส่งผลต่อการกินที่ไม่เป็นเวลา การเรียนออนไลน์อยู่บ้าน มักพบว่าวงจรการนอนและกิจวัตรประจำวัน มักจะไม่เป็นระบบ ทำให้ร่างกายและจิตใจปรับตามไม่ได้ การออกกำลังกาย Exercise เนื่องจากการดูหน้าจอมอนิเตอร์เป็นเวลานาน จะทำให้กล้ามเนื้อตาเมื่อยล้า ปวดตาและปวดศีรษะ อีกทั้งอาการปวดกล้ามเนื้อจากการนั่งนานๆ ก็จะทำให้เครียดได้เช่นกัน การออกกำลังกายผ่อนคลายกล้ามเนื้อก็เป็นสิ่งที่ช่วยลดความเครียดได้ เช่น การพักสายตา ยืดเส้นยืดสาย บิดตัว ทำให้กล้ามเนื้อคลายตัว จะช่วยลดอาการปวดเมื่อยต้นคอ เอว บ่า ไหล่ และลดความเครียดลงได้ การพูดคุยกับครอบครัวหรือเพื่อนที่สนิท Get social support การพูดคุยกับครอบครัวหรือเพื่อนสนิท หรือคนที่เรารู้สึกสบายใจที่จะคุยด้วย เพื่อระบายความรู้สึกปรับทุกข์ปัญหาหรืออารมณ์ความรู้สึกแย่ๆที่มี จะช่วยทำให้ความเครียดเบาบางลง และคลายความกดดันลงไปได้ หากเราเปรียบเทียบความรู้สึกเหมือนลูกโป่งที่สูบลมเข้าอย่างเดียว หากสูบลมเข้ามากไป ลูกโป่งก็จะแตก แต่หากสูบลมเข้าและปล่อยลมออก ก็จะทำให้ลูกโป่งไม่แตก ความรู้สึกทุกข์ก็เช่นเดียวกัน หากได้ระบายออกไปบ้าง ความเครียดก็จะเบาบางลง ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ Get help if you need บางครั้งเมื่อรู้สึกเครียด เราอาจจะไม่สามารถจัดการความเครียดด้วยตนเองได้ทั้งหมด การขอความช่วยเหลือหรือปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ เช่น จิตแพทย์ หรือนักจิตวิทยา ก็เป็นอีกวิธีที่ดีในการขอคำแนะนำหรือปรึกษาปัญหาต่างๆ ที่ทำให้ไม่สบายใจ ทุกข์ใจ หรือส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตได้ เราจะทราบได้อย่างไร ว่าเมื่อไหร่ที่เราควรจะขอความช่วยเหลือ หรือปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ สัญญาณเตือน เมื่อเราสังเกตเห็นว่าคนรอบข้าง หรือตนเองเริ่มรู้สึกไม่สบายใจ ก็ควรมาพบจิตแพทย์ เพื่อประเมินอาการและรักษา หนึ่ง สัญญาณเตือนด้านอารมณ์ ทุกข์ใจ ขาดความสุข มีอารมณ์หงุดหงิดง่าย รู้สึกกังวลตลอดเวลา มีความกระวนกระวายใจและอยู่ไม่นิ่ง ใจหวิวสั่น หายใจไม่อิ่ม ความอดทนต่ำลง สิ่งที่อดทนได้ก็จะทนไม่ได้เช่นเดิม สอง สัญญาณเตือนด้านความคิด ไม่มีสมาธิในการทำงานหรืออ่านหนังสือ ลังเลในการตัดสินใจ คิดในทางลบ ไม่ภาคภูมิใจในตนเอง หรือคิดว่าตนเองไม่ดี ไม่เก่งดังตั้งใจ หมกมุ่นอยู่กับเรื่องในอดีต ซึ่งมักเป็นเรื่องไม่ดี สาม สัญญาณเตือนด้านพฤติกรรม แยกตัวหรือไม่อยากพบปะผู้คนเหมือนเคย ขาดความสนใจในสิ่งรอบตัว นอนไม่หลับ หลับไม่สนิท อาจนอนมากเกินปกติ หรือตื่นนอนแล้วรู้สึกไม่สดชื่น เบื่ออาหาร หรือรับประทานอาหารมากเกินปกติ ดื่มเหล้า สูบบุหรี่ หรือดื่มกาแฟมากกว่าปกติ สี่ สัญญาณเตือนด้านร่างกาย ปวดศีรษะ ปวดเมื่อย ปวดท้อง ปวดกล้ามเนื้อ ปั่นป่วนในท้อง ใจสั่น ใจเต้นแรง หายใจไม่อิ่ม ถอนหายใจบ่อยๆ หากมีอาการดังกล่าว แสดงว่าตัวท่านเองมีอาการเครียด ให้ฝึกปฏิบัติตามที่แนะนำข้างต้น